อันนี้บาลีแปลแปลตามนี้เลยค่ะถ้าเราจำเอ๊ะเราจะดูได้ยังไงถ้าทิฏฐิคือไม่ประกอบ ถ้าสัมถ้าสัมปยุตคือประกอบ ความหมายอยู่ตรงนี้เลย นะความหมายอยู่ตรงนี้เลย เนาะแล้วก็อสังขาริกกับสสังขาริกนี่มีการชักชวน กับไม่มีการชักชวนนะมีการชักชวนไม่มีการชักชวนถ้าเป็นโสมนัสเนี่ยประกอบด้วยความดีใจ แต่ถ้าพร้อมด้วยความดีใจแต่ถ้าเป็นอุเบกขา พร้อมด้วยความเฉยๆเนี่ย มีคำแปลอยู่ในนี้พร้อมด้วยความเฉยๆนะ เมื่อวันเมื่อวันศุกร์อะ ได้ให้การบ้านไปทั้งหมดเลย แล้วบอกวิธีการหมดเลยทุกทุกดวงจำได้ไหมนั่นแหละให้ไปทำแบบนั้นเลยค่ะทำแบบนั้นแหละนะ ทีนี้ การการเขียนที่ ให้ทำแบบนี้มันก็ก็เหมือนเขียน พระบาลีที่เป็นแถว ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะง่ายต่อการท่องนะคุณหนิงนะคุณหนิงไปทำแบบนี้ ใช่แล้วก็ โทสะสองดวงวันนั้นฝากทั้งหมดเลยสิบสองดวงจำได้ไหมโทสะสองดวงแล้วก็โมหะอีกสองดวงก็คืออกุศลจิตสิบสอง จำได้นะคะนั่นน่ะเป็นการบ้านไปแล้ว อันนี้คือการบ้านของทางวันธรรมดาเขาแต่ของน้องขวัญหน้าสิบอีกครั้งหนึ่งนะน้องขวัญนะลูกนะ ขอให้แม่ชีนะลูกนะหน้าสิบ <laughs> น้องขวัญแบบโอ้ มีเวลาสบายมากเอาชื่อให้หมดเลยนะลูกเอาดวงจิตให้หมดเอาชื่อให้หมดนี่ของน้องขวัญ อืมนะ เอาพอละวันนี้ <laughs> สมควรแก่เวลาละ เตรียมเอกสาร เกี่ยวกับการ ลา คำลาไว้ก่อนนะคำลา คำลาครู เมื่อวานนี้บอกทีนึงไหมว่าคำลาครูผู้หญิงอะ ลงได้ด้วยโพตีจำได้ไหมคะน้องขวัญ อ่านะ อ่าทีนี้เราไหว้พระกันก่อน หันหน้าไปทางพระปฏิมากร อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เชิญนั่งก่อนนะ เดี๋ยวแม่ชีแบ่งบุญให้กับเราเทพเทวาก่อน เทวดาที่มากับพวกเราด้วยนะปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคน และก็เทวดาที่อาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ รับรู้ด้วยญาณวิถีใดๆจงอนุโมทนานะคะ ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานันททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะระคังพันธามิสัพพโสโอ ปุญญสิทธานิกตสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสตานันตาปมาณกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาตโยทิฏฐาเมจาบยทิฏฐาวานเยมัชฌตเวริโน สัตตาติถันติโลกสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวกามราสังสลันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานังเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภา อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง อนุโมทามิ เดินทางกลับบ้านสะดวกปลอดภัยทุกท่านนะคะกล่าวคำลาก่อน
อา อาจาริยัง นะมามะโหติ ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบลา
นิทุกขาโหทะสุขิตาโหทะ ท่านทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์และมีความสุขเถิด
สาธุโหติ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุ